ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะ
ถ้าไม่กดละก็เตรียมตัวเป็นศพได้เลย
ผมกลับมาแล้วโอ้ โอ้ว้าวเราไม่ได้กลับเข้า Melon Playground เอ้ยไม่ใช่ Melon Playground เออนั่นแหละ ไม่ได้เข้าน้ำลืมชื่อไปเลยนี่ มีอะไรอัปเดตไปบ้างอู้ ไอคอนเปลี่ยนใหม่ ว้าว ตรงนี้ดูใหญ่ขึ้นเยอะเลยแฮะ ก็ตอนนี้ผมยังไม่มี mod เล่นนะ เดี๋ยวดูดิ อาวุธยังไม่มี วู้ นี่อะไรอ่ะ ว้าว เดี๋ยวคืออะไร ปืนเหรออู้ ปืนใหม่ อู้ปิ้วปิ้วปิ้ว แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราทำการเอาเจ้าเมลอนมาหนึ่งตัว แล้วก็เมลอนมาหนึ่งตัว เดี๋ยว ลองจับดูดิ ปุ้มโอ้ปุ้มปุ้มปุ้ม ว้าวโคตรเจ๋ง โอ้โคตรเจ๋ง พี่ฉันจะ ปุ้มปุ้มปุ้ม โอเคพอดีกว่า เอาละ มีไหนอีก มีของใหม่ไหมบ้างตรงนี้ ดูก่อนอืม ชุดไม่มีใหม่เลยแฮะ อันนี้ก็ไม่มี เฮ้ย อะไรวะวู้อะไรเนี่ย โอ้ มันเปิดได้ด้วย คืออะไรวะทุกคน คืออะไร ไม่รู้ ใส่ได้ปะ เออ เดี๋ยวลองใส่ดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดก่อน เปิดก่อน ลองเอาไป ลองเอาแตงโมไปใส่ดูดิ ปึ๊บ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไร เกิดอีหยังขึ้น โอ้ คืออะไรเมื่อกี้ มันแข็งเหรอ เฮ้ย มันแข็ง ว้าว นี่น่าจะเป็นตู้เย็นพกพาได้เลยเนี่ย โอ้แล้วคือแบบแข็งแบบอัตโนมัติเลย ว้าว ก็น่าจะไม่มีอะไรเลยล่ะ ฮะ ก็ น่าจะมีแค่นี้แหละนะที่อัปเดตมา ก็ประมาณแค่นี้แหละครับ ก็ ขอบคุณที่ดูคลิปนะ โอเค ไปละ